หนึ่ง คำทำนายกษัตริย์ฝรั่งเศส หอกสังหารจากคำกลอน ย้อนกลับไปเกือบ ห้าร้อย ปีก่อน ในบรรยากาศแห่งความรื่นเริงของราชสำนักฝรั่งเศส กษัตริย์เฮนรี่ที่สอง สวมชุดเกราะสีทอง นั่งบนหลังม้า เตรียมลงสนามประลอง เขาเป็นนักรบผู้ห้าวหาญ และในวันนั้นคือการเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ผู้คนโห่ร้อง เสียงกลองดังขึ้น เมื่อไม้หอกพุ่งตรงจากทั้งสองฝั่ง ไม่มีใครทันตั้งตัวว่า ปลายหอกของอีกฝ่ายจะหลุดเป้า ทะลุเข้าไปใต้หมวกเหล็กสีทอง ทะลุตา ทะลุกระโหลก จนกษัตริย์ต้องทรมานนานนับวันก่อนสิ้นพระชนม์ หลายปีก่อนเกิดเหตุนี้ นอสตราดามุสเขียนกลอนไว้บทหนึ่งว่า สิงห์หนุ่มจะโค่นสิงห์เฒ่า สนามแห่งการประลองจะเป็นสุสาน เขาจะถูกแทงผ่านกรงทองคำและจะตายอย่างแสนทรมาน คนยุคนั้นขนลุก เพราะคำว่ากรงทองคำคือหมวกเหล็กสีทองของกษัตริย์ สิงห์คือตราของทั้งสองคน และความตายที่เกิดขึ้นก็ตรงตามกลอนแทบทุกคำ มันคือจุดเริ่มต้นของความกลัวต่อชายที่ชื่อนอสตราดามุส